สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับ เช่นเคยนะครับที่เราจะได้มามีโอกาสพูดคุยนะครับแล้วก็พบเจอกันในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับเพื่อให้เราทุกคนนั้นได้ตระหนักนะครับถึงความสำคัญและความจำเป็นของผู้ศรัทธานะครับที่พึงจะต้องพยายาม นะ นำอัลกุรอาน มาสู่การดำเนินชีวิตรายวันนะครับผมเน้นย้ำอย่างนี้เพื่อให้เรานั้นได้ มีมุมมองใหม่นะครับว่ากุรอานที่เราคุ้นเคยจากการที่อยู่ในบ้านมีในบ้านนะครับแล้วก็เคยอ่านกันตอนเล็กๆนะครับแต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับว่ากุรอานนั้นคือธรรมนูญคือทางนำและทางรอดของมวลมนุษยชาติดังนั้นจึงได้ทำอย่างไรนะครับให้กุรอานนั้นจะได้มาอยู่ใน ระบบการดำเนินชีวิตรายวันของพวกเราทั้งหลายได้นะมันอยู่ที่เราแหละครับบริหารจัดการเวลาของเราบริหารจัดการ สิ่งที่ ระดับความสำคัญความจำเป็นให้มันเกิดขึ้นนะครับและเราก็จะเห็นว่าบารักัตความจำเริญก็จะเกิดขึ้นและสิ่งสำคัญนั่นก็คือเราก็สามารถที่จะนำอัลกุรอานสู่ระบบการดำเนินชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านการท่องจำการเริ่มการอ่านนะครับการรู้ความหมายการศึกษานัยยะของอัลกุรอานนะครับทั้งหมดเหล่านี้อะไรที่เกี่ยวกับอัลกุรอานถือว่าเป็นสิ่งที่เราสมควรอย่างยิ่งในการที่จะได้นำสู่การปฏิบัตินะครับครับพี่น้องครับเรายังอยู่ในซูเราะห์ซอฟาตนะครับยุคที่ยี่สิบสามนะครับวันนี้ต่อเนื่องในอายะที่สามสิบเจ็ดนะครับ ถ้าความในตอนที่แล้วนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ เกี่ยวกับนบีลูตอะลัยฮิสสลาม ที่ประชาชาตินั้นได้ฝ่าฝืนและปฏิบัติพฤติกรรมที่ไม่บังควร นะและเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับว่าพระองค์ได้ทำลายล้าง ใช้คำว่าทำลายล้างคนเหล่านี้ ทั้งหมด นะ ยกเว้นผู้ศรัทธา นะครับที่รอดพ้น นะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีภรรยาของนบีลูตอะลัยฮิสสลามที่ เรียกกันว่าพลอยโดนไปกับกลุ่มชนนั้นด้วยเนื่องจาก ในหัวใจของนางนั้นยังมีความ ฝักใฝ่และความรักในพฤติกรรมของประชาชาติเช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอินนะกุมละตะมุรรูนะอะลัยฮิมมุสบิฮีน ที่บอกไปแล้วนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำลายล้างคนเหล่านี้โดยการใช้ ฝนที่ตกมาเป็นไฟ หลังจากเผาผลาญแล้วอัลลอฮฺได้พลิกแผ่นดินกลับ นะและพระองค์ก็ได้บอกว่าฟะอินนะกุมโอบรรดากุฟฟาร์มักกะฮ์ทั้งหลายโอชาวมักกะฮ์ทั้งหลายท่านก็ทำไมครับตะมรูนะอะลัยฮิมุสบิฮีน ยังคงได้เดินผ่าน นะเส้นทางพื้นที่ที่ถูกอาซาบ ถูกลงโทษ นะ บิลไลลี อัฟลาคือมุสบิฮีนในยามเช้ายามยาม มืดในยามเย็นเนี่ยนะครับ เดินผ่านไปผ่านมาความหมายคือเดินไปทำธุรกิจ ค้าขายเดินกลับมันต้องผ่านพื้นที่ดังกล่าว ไม่ว่าจะตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เห็นแล้วเป็นไงครับ กำลังจะบอกว่าเมื่อเห็นสถานที่ที่ถูกอาดาบเนื่องจากพฤติกรรมการกระทำของคนรุ่นก่อนๆอะไรเกิดขึ้นครับ อัลลอฮ์ให้ใช้คำว่าอัฟลาตะกีลูนพวกท่านทั้งหลายไม่ใช้สติปัญญาไตร่ตรองพิจารณาดูหรอกหรือ แปลว่า ถ้าวันนี้ มีรอซูลมาบอกมีนบีมาบอกนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเป็นคนในในในตระกูลกุรอยช์ เป็นลูกหลาน นะครับ แล้วก็ได้นำสิ่งที่อิสลามสิ่งที่ อัลลอฮฺศ็อลลัลได้บอกเอาไว้นำมาบอกเนี่ย นะ นั้นชาวมักกะฮ์ทั้งหลาย นะไม่เชื่อท่านนบี ก็บอกถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุหรือนบีนุส และยังได้บอกว่าการเดินทางไปค้าขายทั้งผ่านทั้งตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยนะ ก็ผ่านเส้นทางเหล่านี้ ไม่คิดพิจารณาหรือว่าพวกเขาเหล่านั้นโดนลงโทษอย่างไร พวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไรซึ่งมีในอัลกุรอานบอกไว้ มีสองอย่างพี่น้องครับตรงนี้หนึ่งนบีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่นบีรู้ถึงขั้นตอนและเป็น เรื่องราวของคนในอดีตได้อย่างไร อันนี้ก็คิดน่าคิด ไม่ใช่หรือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไม่ใช่หรือนี่คือว่าอยู่ที่อัลลอฮฺประทานให้กับท่านนบีบอกถึงเรื่องราวต่างๆอันที่สอง เมื่อเดินผ่านมาแล้วและรู้ทั้งรู้ ว่านี่คือพื้นที่หมู่บ้าน ในอดีตของนบีลูตอะลัยฮิสสลามที่ถูกลงโทษเนื่องจากมีพฤติกรรม สัมสอนทางเพศมีพฤติกรรมที่ไม่เชื่อฟังรอซูล เขาโดนขนาดนี้และถ้าเรา หมายถึงชาวมักกะฮ์ ถ้าวันนี้รอซูลมาบอกนบีมาบอกและไม่เชื่ออีกอะไรจะเกิดขึ้น นะใช้คำว่าอัฟลาตะกีลูน พวกท่านทั้งหลายไม่ใช้สติปัญญาคิดพิจารณาดอกเลย นะครับ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ที่ให้ เราทุกคนได้ เล็งเห็นถึงคำถามที่อัลลอฮ์ถามในอายะห์กุรอาน เล็งเห็นถึงสถานที่ พื้นที่ที่อัลลอฮ์ให้เป็น คติเตือนใจ ไว้ให้เป็นคติเตือนใจสำหรับคนที่เขาเรียกว่าบาปที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต เป็นบาปที่ถูกริเริ่ม ก่อตั้งขึ้นมาไม่ได้ก่อตั้งทำกันขึ้นมา ในอดีตในยุคของนบีลูตอะลัยฮิสสลามนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เรื่องราวของนบีลูตนะครับอัลลอฮ์ในซูเราะห์เดียวกันนะครับอัลลอฮ์ได้บอกว่าวะอินนะยูนุสลามินัลมุรสลีนและแท้จริงนบียูนุสอะลัยฮิสสลามก็เป็นหนึ่งในรอซูลเช่นเดียวกัน ที่ถูกส่งลงมาให้กับประชาชาติ มาสอนมาบอก มาย้ำเตือนกันในเรื่องของการศรัทธา ในเรื่องของการเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นนะครับเรื่องหนึ่ง ที่เราจะเห็นว่าแต่ละรอซูลในซูเราะห์นี้นะครับบอกถึงรอซูลต่างๆนบีต่างๆบอกมาแต่ละนบีมีแต่ละนบีนะครับเรื่องราว สถานที่ เหตุการณ์บททดสอบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในมุมต่างๆในเรื่องเอ่อเหตุผลต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นให้เราย้อนกลับมาคิดพิจารณาว่าและเราล่ะครับ ถ้าวันนี้ สถานการณ์เวลามันเปลี่ยนไปก็จริงแต่พฤติกรรมถ้ามันเหมือนกันแล้วก็ ถ้าพฤติกรรมเหมือนกัน นะผลลัพธ์ไม่แตกต่าง นะครับท่านนบีอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนะยูนุสลามินะมุสลิมและนบียูนุสก็เป็นหนึ่งในรอซูลที่ถูกมาในประชาชาติของเขาอิดอับกะอิลัลฟุลกิลมัชฮูน เรื่องราวอย่างนี้พี่น้องครับที่เราทราบกันดีอยู่ว่านบีนุสเยมียูนุสอะลัยฮิสสลาม นะก็เป็นนบีท่านหนึ่งที่มา แล้วก็เมื่อประชาชาติเชิญชวนประชาชาติแล้วบอกแล้วก็ยังฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังดื้อดึงต่อคำสอน และอัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์มาบอกว่าเดี๋ยวจะลงโทษประชาชาติ แค่นี้แหละครับ ด้วยการที่บอกว่าอัลลอฮ์จะลงโทษและอาซาบเวลามาไม่เคย ที่จะย้อนกลับคืน นอกจากว่าให้อาซาบนั้นลงมาทำลายล้าง นะ สุดท้ายทำไมครับท่านนบีนูฮ์อะลัยนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม จึงได้ เดินทางหนีออกจาก ประชาชาติชุมชนเพื่อที่จะเรียกกันว่า เดี๋ยวอาซาบมา ประชาชาตินี้ นะชุมชนนี้หมู่บ้านนี้ต้องพังพินาศแน่ นะครับ ก็เลยปลีกตัวออกจากเรียกว่าหนีออกจาก หมู่บ้านไปนะครับนี่แหละครับที่เป็นเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอิซอับกะอิลัลฟุลกิลมัชฮูนนะเมื่อเขานบี ยูนุสอะลัยฮิสสลามได้หนีแล้วก็ขอขึ้นเรือไปกับ ชาวเรือ ไปด้วย นะ ฟะซาฮะมะฟะกานะมินัลมุสลิมเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อเรือแล่นออกไป นะครับกลางทะเลก็มีคลื่นมหึมานะพายุโหมกระหน่ำมาซึ่งจะทำให้เรือจมในยุคนั้นมีเหตุ ที่เป็นการเชื่อกันว่าถ้าเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นในระหว่างการเดินเรือนั่นหมายความว่าจะมีทาสหรือมีใครก็แล้วแต่ที่หนีความรับผิดชอบของหมู่บ้าน หนีขึ้นเรือมา จึงได้มีการ พูดคุยกันว่าจะทำอย่างไร นะ พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการอพยพ การหนีการออกจากหน้าที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นรอซูล จะทำอะไรไม่ได้โดยพลการนอกเสียจากคำสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ดังนั้นเมื่อบอกว่าอาซาบจะมานะและนบียูนุสก็ ออกจากหมู่บ้านไปก่อน โดยที่ยังไม่มีการบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะนี่คือประเด็นที่หนึ่งนั้นรอซูลทุกท่านจะไม่ทิ้งประชาชาติจนกว่ามีคำสั่ง อ่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้น และแล้วอาซาบ ที่ว่าจะลงมานั้นอัลลอฮ์ได้ยกกลับ เป็นประชาชาติเดียว นะเป็นประชาชาติเดียวที่อัลลอฮ์ยกอาซาบขึ้น หลังจากนั้นแล้วนะครับฟาซาฮะมะฟะกานะมินัลมุฮะดีน เป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือเป็นความเชื่อที่บอกว่าเราจะต้องมีการจับฉลาก เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ที่หนีออกมา และทุกครั้งที่จับฉลากขึ้นมา ก็มีชื่อเขียนเอาชื่อทุกคนเขียนลงไปใส่ นะอุปกรณ์ลงไปแล้วจับขึ้นมาทุกครั้งที่จับขึ้นมาจะมีชื่อนบียูนุส นะตามประวัติศาสตร์ที่ เราได้ทราบกันนะครับครั้งแรกทุกคนก็ไม่อยากให้นบียูนุสนั้นเป็นผู้ที่จะต้องโดดลงจากเรือเพื่อไม่ให้รักษาเขาเรียกว่า เรือและคนอื่นๆในเรือจะได้ไม่จม ก็ไม่ยอม จนกระทั่งมาครั้งที่สองและครั้งที่สามนบียูนุสจึงได้รู้ว่านี่คือการบัญชาใช้ของอัลลอฮฺศอลาและตัวเองก็โดดลงไปจากเรือนะครับทันใดนั้นเองนะครับเมื่อโดดไปจากเรือแล้วนะครับฟัลตะกะมะฮุลฮูตุวะฮุวะมุลีม เกิด ปลาวาฬ นะครับได้กลืนนบี ยูนุสอะลัยฮิสสลามไปในท้อง นะ ตามที่เราได้เข้าใจตามที่เรารับทราบนะครับ นะอัลลอฮ์สั่งให้ปลาวาฬนั้นได้ให้ กลืนนบีนุ ยูนุส นะแต่ในตัฟซีรบอกว่าไม่ได้ให้กิน แต่ให้เป็นที่คุมขัง นะ ดังนั้นร่างกายของนบียูนุสจึงไม่ถูกย่อย นะในท้องของปลาวาฬนะครับ หลังจากขณะหนึ่งนะครับ ทาง เมื่อนบียูนุส อะลัยฮิสสลามนะครับได้ สำนึกได้รู้ว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรม จากการกระทำ โดยเขาเรียกโดยพลการนะครับได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีน เป็นดุอาของนบียูนุส ที่ สำนึกรู้ตัวว่าผิดพลาด ในคำสั่งใช้ จึงได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาอิลาฮะอิลลาอันตะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ซุบฮานะกะมาบรุสแด่พระองค์อินนีกุนตุมินัซซอลิมีนแท้จริงฉันเป็นผู้ที่ซอลิม ผิดพลาดนะครับเนื่องจากดุอานี้อัลลอฮ์รับดุอาของนบียูนุสอะลัยฮิสสลามก็ให้ ปลาวาฬนั้นได้คายนบียูนุสฟันตะกะมะฮุลฮุดวะฮุวะมุลีม ปลาวาฬตัวนี้ก็ได้ขึ้นมาแล้วก็คายนบียูนุสพ่นนบียูนุสออกมา ในพื้นที่ที่โล่งแจ้ง นะไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไร นะ ฟะเลาลาอันนะฮูกานะมินัลมุซับบิฮีน ที่บอกว่าถ้าถ้ามาดแม้นว่านบียูนุสไม่ได้เป็นผู้ที่สรรเสริญ กลับตัวกลับใจซิกรุลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอมาแล้วแล้วก็ลาลาบิซาฟีบัตนิฮีอิลายอมิยุบอาซูน เขาคือนบียูนุสอะลัยฮิสสลามคงจะต้องอยู่ในท้องปลาวาฬจนถึงวันกิยามะห์ เป็น เขาเรียกภาพ เป็นสถานที่ นะฮะเป็นบรรยากาศที่อึดอัด ทรมานในทุกๆวินาที นะฮะพี่น้องคงไม่ต้องถามว่าหายใจอย่างไรคงไม่ต้องถามว่าจะกินอะไรแน่นอนแหละครับ นะสิ่งที่อัลลอฮฺศอลาที่ต้องการ ที่จะให้นบียูนุสได้รู้ว่าในการที่รอซูลคนหนึ่งที่จะออกจากพื้นที่ ที่มีการเผยแพร่ศาสนาและมีการไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นจะต้องได้รับการบัญชาใช้การสั่งจากพระผู้เป็นเจ้า แต่ในขณะเดียวกันก็ให้รู้ว่าบรรดารอซูลทั้งหลายนั้นหัวใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ศอลา และก็การสำนึกการรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก็เตาบะห์ตัวกลับตัวกลับใจ และที่สำคัญนั่นก็คือการซิกรุลลอฮ์หรือการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์การซิกรุลลอฮ์การเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ศอลาอย่างต่อเนื่องของบรรดารอซูลทั้งหลาย นะ หลังจากนั้นแล้วนะครับอัลลอฮ์ศอลาก็ได้บอกนะครับว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะสิ่งที่ ทำให้นบียูนุสอะลัยฮิสสลาม นะจะต้องเจ็บปวดแล้วก็ป่วยในขณะที่อยู่ในท้องปลาวาฬเมื่อคลายออกมาแล้วฟานาบัดนาฮูบิลอารออีวะฮุวะซะกีมเมื่อพวกเขาเมื่อปลานั้นได้พ่นนบียูนุสมาแล้วนี่ที่โล่งริมชายฝั่งทะเลนั้นด้วยความด้วยสภาพที่เป็นคนป่วย นะ เอ่อเขาเรียกเนื้อหนังมังสานี่ก็เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะโดนแดดนานๆได้แดดแรงๆได้นะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ นะครับ และทำยังไงล่ะครับเนื่องจากปลานั้นพ่นออกมาอยู่ชายทะเลที่ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ไม่มีแม้ทั้งเงาอะไรทั้งสิ้นนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะนะครับพระองค์ได้ฟะ ฟะอัมบัต ฟะอัมบัตนาอะลัยฮิชัยเราะตัมมียักตีนพระองค์ได้ให้ต้นไม้ชนิดหนึ่ง กล่าวกันว่าคือต้นน้ำเต้า ที่มีใบใบไม้ของมันใบของมันนี่ใหญ่ นะให้ขึ้นมานะครับแล้วก็ปกคลุมใช้ใบไม้ปกคลุม ร่างของนบีนูห์ เพื่อให้ปกป้องให้พ้นจากความร้อนของ ดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เนื่องจากการ บาดแผล หรือว่าน้ำเหลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในขณะที่อยู่ในท้องปลาวาฬนั้น เมื่อออกมาแล้วมันก็มันเป็นสิ่งเย้ายวนของแมลงวันที่จะมาตอม นั้นต้นไม้ที่อัลลอฮฺให้ขึ้นมาปกคลุมและก็ปกป้องนบีนูนั้นทำให้แมลงวันไม่กล้ามา นี่คือฮิกมะห์นี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตานะวะอัรซัลนาฮูอิลามิอะติอัลฟินเอายะซีดูนหลังจากที่ร่างกายของนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม แข็งแรงขึ้น นะครับ จากที่อยู่ในการปกป้องและป้องกันต่างๆเหล่านี้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะก็ได้ ให้ต้นไม้ที่เป็นพืช ที่เป็นฐานปกป้องปกคลุมมาจนกระทั่ง ผิวหนังร่างกายเริ่มมีแรงแข็งแรงขึ้นและเป็นปกตินั้น พระองค์ก็สั่งใช้ให้นบียูนุสอะลัยฮิสสลามได้กลับไปถึงประชาชาติไปเผยแพร่ไปชักชวนให้กลับมาเป็น ผู้ศรัทธา นะที่มีถึง หนึ่งแสน กว่าคน มีอาติอันฟิอัลจาซีรหรือมากกว่านั้นนะครับ ฟะอามานูฟะมัตตะนะฮุมอิลาฮีนและเขาเหล่านั้นหรือประชาและชาติเหล่านั้น พร้อมสำนึกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะประชาชาติในยุคนั้นรู้ว่าถ้านบีพูดเนี่ยต้องเป็นจริงอยู่แล้ว เมื่อนบียูนุสได้บอกว่าอาซาบจะมาและนบีเองก็ หนีออกจากหมู่บ้านประชาชาติ เริ่มรู้ว่า ชนก่อนหน้านี้หรือนบีก่อนหน้านี้เวลาบอกอาซาบมามาแน่นอน และนี่ยิ่งนบี หนีไปด้วยนี่ก็แน่นอน ด้วยความหวาดกลัวพวกเขาทั้งหลายจึง วิงวอนขอและการเตาบ้าตัวอาซาบจึง ยกขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเมื่อ การหายไปของท่านนบีพวกเขาก็กลับมาเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน ไม่เชื่อฟัง จนกระทั่งอัลลอฮฺให้ท่านนบีกลับมาเพื่อเชิญชวนแล้วก็เรียกร้องสู่ การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟาอามานูพวกเขาทั้งหลายจึง เขาเรียกมีประสบการณ์ทั้งสองด้านนะครับจึงอามานูฟะมัตตะนาฮุมอิลาฮีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าให้พวกเขาทั้งหลายได้ใช้ชีวิต และอยู่อีกสักระยะหนึ่ง นะเพื่อให้ ได้ทำอามันอิบาดะห์เพื่อได้การดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คืออีกหนึ่ง บทเรียนหรืออีกหนึ่งตัวอย่าง ที่ให้เราทุกคนได้ได้ได้ตระหนักได้รู้นะครับว่าเราทุกคนจะต้องเขาเรียกหัวใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายามที่เราสุขสบายยามที่เราเจอวิกฤตยามที่เราเจอบททดสอบไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่บททดสอบที่นบียูนุสเจอนั้นเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่นะครับและเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงแต่ด้วยกับหัวใจที่ผูกพันด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ด้วยกับการขอดุอานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติบททดสอบนะครับให้รอดพ้นแล้วก็สุขภาพแล้วก็ทุกอย่างก็กลับมาดีเหมือนเดิมดังนั้นวันนี้เป็นตัวอย่างที่เราก็ต้องมองจากอายะห์กุรอานเช่นเดียวกันจาก ประวัติศาสตร์จากคำสอนจากบทเรียนที่กุรอานได้บอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับเอาละครับพี่น้องเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮำหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์